กราบนมัสการหลวงพ่อและสวัสดีนักเรียนอนุบาลปัจจุบันวิทยาทั่วโลกครับ มาพบกันอีกแล้วครับนักเรียนคิดถึงคุณครูบอลไหมครับ ผมคิดถึงนักเรียนทุกคนเลย
ช่วยเก็บผมไว้นะคุณให้รักผมไปนานๆ
หล่อจัง คุณครูบอลได้อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับประโยชน์ปัจจุบันไปแล้ว ซึ่งเป็นวิธีสร้างตัวสร้างฐานะตามหลักพุทธวิธี เพื่อความสุขของเราในชาตินี้ แต่ตราบใดที่ยังไม่หมดกิเลส เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดกันอีก การที่จะได้ไปเกิดในสุคติหรือทุคตินั้น ก็ขึ้นกับการกระทำของเรานะคะ ถ้าใครใจใสก็ไปสวรรค์ ถ้าใครใจมองต้องไป อบาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ให้วิธีการจะ ให้ได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ด้วยนะครับ ท่านเรียกว่า สัมปรายิกาถาประโยชน์ ซึ่งมีอยู่4ข้อดังนี้ครับ ข้อ1ศรัทธาสัมปทา ถึงพร้อมด้วยศรัทธา คือต้องมีความเชื่ออย่างถูกต้อง เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ เช่น เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม เชื่อว่าบุญบาปมีจริงนรกสวรรค์มีจริง เพื่อที่เราจะไปทำบาปกุศลและต้องตั้งใจทำความดีไงครับ 2. ศีลสัมปทาถึงพร้อมด้วยศีล หรือตั้งใจรักษาศีลที่บริสุทธิ์ถึงจะได้เป็นบันไดแก้วพาเราไปสู่สวรรค์นอกจากนี้ที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะทำให้ได้รู้สมบัติ ที่เหมาะต่อการสร้างบารมีด้วยนะครับ ข้อ 3 จาคะสัมปทาถึงพร้อมด้วยการบริจาคทาน เป็นการกำจัดความตระหนี่ทีเหนียว ที่เป็นสาเหตุของความจนให้ออกไปจากใจของเราครับ การทำทานเป็นวิธีเดียวที่จะเปลี่ยนโลกิยทรัพย์หรือทรัพย์หยาบให้กลายเป็นอริยทรัพย์หรือทรัพย์ละเอียด
หล่อก็ไม่เที่ยงว่าเธอหล่อ แต่ก็ไม่ขอให้เกรดเอใส่แว่นตาทำให้หน้าเธอแก่
ติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติเมื่อได้มาเกิดเป็นมนุษย์จะได้ไม่ลำบากยากจนครับ ข้อ 4 ปัญญาสัมปทาถึงพร้อมด้วยปัญญา คือต้องหมั่นศึกษาธรรมะโดยการอ่านหรือการฟังธรรมก็ได้ โดยเฉพาะการเข้าเรียนในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาเป็นจากดูหนังดูทีวีมาดูDMC กันดีกว่าครับ นอกจากนี้ต้องนั่งสมาธิให้เยอะๆด้วยนะครับก็จะได้มีปัญญาของตัวเองได้ ทั้งสี่ข้อนี้คุณครูบอสมีเทคนิคการทำง่ายๆคือศรัทธาถูกปลุกเรื่องศีลยินดีในการให้ใส่ใจฟังธรรม วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ น้องบอสต้องขอลานักเรียนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับคุณครูบอสและทุกคนเลยครับบ๊ายบายครับ
ช่วยเก็บผมไว้นะคุณให้รักผมไปนานๆคุณและผมต้องพบกันทุกวันถ้าผมไม่ลงใช่ไหมก็ช่วยเก็บผมไว้นะคุณอย่าทิ้งผมให้น้อยใจ คุณเท่านั้นที่ผมรักมากมายก็เพราะว่าผมเป็นของคุณ